สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนคนรักไม้ มาดูขั้นตอนการทำตู้ใส่เสื้อผ้าบานเลื่อนครับ เป็นตู้ใส่เสื้อผ้าขนาดใหญ่ครับ มีความลึกถึงหกสิบเซนครับ ความกว้างสองเมตรความสูงสองเมตร ทำแยกออกเป็นสองตอนนะครับ เพราะว่าถ้าตัวใหญ่แบบนี้ยกไป ไม่ไหวครับนี่ครับฝีมือของช่างตู่ครับเป็นตู้ของลูกค้า สั่งทำครับ นี่ครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอนทำบานแล้วครับถ่ายขั้นตอนเก็บคลิปภาพแต่ละช่วงละช่วงมาให้เพื่อนๆได้ดูครับ อาอาจจะไม่ละเอียดนะครับเอาแบบรวบรัดครับ เพราะว่าวิธีการทำครับใช้เวลามากครับ กว่าจะเสร็จนี่ใช้เวลาเกือบสิบวันนะครับตู้หลังนี้ครับ เป็นตู้ใส่เสื้อผ้า สองบานเลื่อนต่อกันครับถอดแยกได้นะครับแยกเป็นสองตัวครับ ทำจากไม้สักจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับไม้ถูกต้องตามกฎหมายครับด้านในก็จะมีชั้น พับผ้าแล้วก็มีที่แขวนกางเกงครับสำหรับชุดยาวก็สามารถแขวนได้ครับผ่านลอดเข้าไปได้เลยครับ ลอดราวแขวนกางเกงครับด้านล่างมีลิ้นชักสองตัวครับด้านบนมีชั้นพับผ้าด้วยครับนี่ครับแล้วก็มาทำสีครับทำสีเสร็จแล้วครับพร้อมที่จะส่งลูกค้าครับอากาศไม่ค่อยดีนะครับฝนมันตกเนาะฟ้ามันครึ้มครับภาพมันจะคล้ำๆดำๆนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับทำสีเสร็จแล้วครับพร้อมส่งครับเราประกอบไว้ไม่ได้ใส่น็อตนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็ถอดยกขึ้น ไปส่งลูกค้าครับก็เอาแค่ถ่ายรูปครับ เนี่ยครับ ลูกค้าบอกให้ถ่ายรูปให้ดูหน่อยครับก็อยากจะถ่ายให้ดูครับเพราะว่าฝนฟ้ามันตกครับ มันก็ถ่ายไม่ค่อยสวยครับภาพครับ ก็เก็บภาพถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมพร้อมกันเลยครับ ตู้ใส่เสื้อผ้าสองบานเลื่อนขนาดความลึกหกสิบความกว้างสองเมตรความสูงสองเมตรแยกออกเป็นสองตัวครับ เนี่ยครับ ฝีมือช่างตู่ไม่เป็นรองใครครับเนี่ยครับบานเราก็ใส่ไว้ แค่ ยังไม่ได้ใส่เขาเรียกอะไรสลักด้านบนนะครับใส่ไว้เฉยๆครับประคองไว้แล้วก็แค่ถ่ายรูปครับเดี๋ยวเปิดดูด้านในครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ สลักด้านบนมันก็จะเนี่ยครับต้องคอยจับนิดนึงครับช่วยกันจับครับ เนี่ยครับ ด้านในครับนี่ครับบานเลื่อนด้านนอกครับ วันนี้ก็มาเก็บคลิปถ่ายภาพตู้ใส่เสื้อผ้าสองบานเลื่อนให้เพื่อนๆได้ชมครับเนี่ยครับค่อยๆดึงครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่สลักด้านบนนะครับด้านล่างใส่ลูกล้อเรียบร้อยแล้วครับ คราวหน้า ถ้ามีโอกาสก็จะถ่ายคลิปตู้สวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับสวัสดีครับ